ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ข่าวลือสนั่นลุงพีนะไปคุยกับนายกอุ๊งอิ๊งก่อน ว่าจะลาออกไหมถ้าลาออกลุงพีจะได้เป็นนายก แต่ถ้าไม่ลาออกก็ย้ายไปอยู่ฝ่ายค้านให้หมด นะครับอันนี้ขอย้ำว่าเป็นเพียงข่าวลือนะฮะ เออซึ่งยังไม่ยืนยันนะครับ เออนะ คือถามว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมนะครับก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ นะก็จะเป็นทางออกให้ ที่ดีที่สุดสำหรับอุ๊งอิ๊งแต่ดูทรงดูท่าแล้วอุ๊งอิ๊งก็คงจะหน้าดานหน้าด้านหน้ามึนฮะไม่ลาออกอะไรทั้งนั้นเนี่ย <laughs> นะครับก็มันมาแถลงแล้วเนี่ยนะก็ขอโทษไม่ลาออก นะ ขอโทษนะคะที่มีคลิปหลุดไปก็ไม่คิดว่ามันจะหลุดแล้วก็ร้องไห้งอกแงกงอกแงก นะ ถ้าดูจากนิสัยสันดานอุ๊งอิ๊งแล้วก็คงจะไม่ลาออกอย่างแน่นอน นะครับ ก็ดูกันว่านะลุงพีนี่จะแบกรัฐบาลขายชาติชุดนี้ต่อไปไหม แต่ก็เห็นแววว่าน่าจะแบกต่อไปนะ อืม นะครับเพราะลุงพีคงไม่อยากไปเป็นฝ่ายค้านหรอก นะเพราะแกมีภารกิจที่ต้องทำก็คือในเรื่องของพลังงาน แต่เห็นไหมไอ้อะไรวะ ไอ้พรรคไอ้สุพรรณน่ะก็ยังประกาศเลย นะพรรคชาติไทยพัฒนาหรืออะไรทั้งอย่างคือท็อปอะท็อปวราวุธ ก็ยังบอกก็ยังอยู่ต่อไป ยังแบกต่อไปไอ้พรรคนี้ นะเพราะฐานเสียงเขาแน่นอยู่แล้วไงแถวสุพรรณเขาไม่สนอยู่แล้ว นะครับเพราะอีกสิบปียี่สิบปีอีกร้อยปีคนสุพรรณก็ยังเลือกท็อปวราวุธอยู่เหมือนเดิมแหละแอดมินว่า ก็ไม่น่าจะมี ผลอะไรมากมาย นะครับแต่พรรคพรรคพรรครวมไทยสร้างชาตินี่ไม่แน่พรรคลุงพีนี่ไม่แน่ นะประชาชนก็บอกถ้าไม่เลือกเนี่ยนะสมัยหน้าเนี่ยติดรอแน่ว่างั้น สมัยหน้าไม่เลือกแล้ว เออ นะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องเป็น คิดหนักแหละลุงพีจะต้องคิดหนักแหละจะอยู่ทางไหนดี นะจะ จะจะไปดีไหมแต่ว่าแอดมินว่าไปดีกว่า หรือจะไม่ไปดีมันเฮ้คิดหนักเลยเว้ย นะกองเชียร์ก็ยุบอกเออต้องไปนะอยู่ทำไมล่ะไปสินะกองเชียร์ นะ โอ้แต่ลุงพีบอกเอ๊จะไปดีไหมเนาะ นะภารกิจก็ยังต้องมีต่อก็ยังต้องทำต่อจะไปดีไหมเนาะ นะครับอีกสักสองปีหน้าอยู่ไปก่อนหน้าแบกไปก่อนหน้าเดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่แล้วไม่ต้องรีบหรอก นะ เออ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ดำเนินคดีอะไรตามกฎหมายไปแล้วมีคนไปยื่นไปแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวรอให้เป็นเรื่องของคดีทางกฎหมายไป นะ เอออุ๊งอิ๊งก็ได้รับผลกรรมแล้วอย่างนี้ป่ะเออ ก็เป็นไปได้ นะครับ ซึ่งตอนนี้อุ๊งอิ๊งก็เรียกว่าหมดสภาพนายกอะไม่มีความน่าเชื่อถือ นะเออ ฮุนเซนนี่มันร้ายกาจจริงๆว่ะเออยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งเข่งเลย นะครับได้ทั้ง กำจัดนายกได้ทั้ง ให้นายกนี่เสื่อมเสีย ได้ทั้งให้คนไทยเนี่ยนะโอ้โหออกมาขับไล่นายกนะได้ทั้ง จะยุบสภาได้ทั้งโอ้โหให้ประเทศไทยอ่อนแอโอ้ยได้เยอะแยะสารพัด นะครับหุ้นราคาตกดิ่งหมดนะต่างชาติไม่มีความเชื่อถือไม่ไม่กล้ามาลงทุนแล้วไอ้รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ